ง่ายครับ มะนาว โบ ขูดชู อืม มืดปันใดก็มาเอาเด้นี่ เอาไฟคือมั่วเลยเนาะบ้านนี้เนาะ กะหล่ำปลี หิวตัวพี่น้อง
บอกเพิ่นมาเอาใบ
หล่มคุบหล่มภาพมันเหมือนนะพี่น้อง อยู่กับเจ้าของสวนกะหล่ำปลีนะฮะ เราจะมาขโมยกะหล่ำปลีเอาดังนะพี่น้อง คุณหมุนลุ เป่าซื้อมาซื้อมันเดือก
ใบมันเดี๋ยวไปไกลนี่มาเอา ไปเรียกเอา
ยังมึงขึ้นเพิ่นก็ขายเด้อ
หัวใดหัวนั่นนั่น
กะหล่ำปลีนะยังมึงขึ้นเพิ่นก็ขายพี่น้อง
ซื้อรถจ้าเขาขายแล้วเนี่ยไหน
เอามาสักสองหัวก็ได้
อันนี้นะหัวหนึ่งเนาะ
แมน
เอาไปเพิ่นไอ้ไก่น้ำ
เพิ่นสิปัน แม่จะมาเอา ป่าระเบิดเถอะ โอ้ไปใกล้กินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกเองเรื่องมืออื่นใบมันบอกเพิ่นแน่ไล่หลาย
บ่เป็นยังใบมัน
เอาเพิ่นก็ไปไก่
เอามันตัวมันกินได้เอามันไปใกล้กินบ่
เออ
โอ้อยู่สวนกะหล่ำปีช่วงทุ่มหนึ่งนะพี่น้องแน่น
แน่นแน่นนี่นะ เดี๋ยวอีกหัวน้อยๆกัน้
อันตันเอ ยถ้าเป็น คนกะอายุ ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วพี่น้องเนี่ย <laughs> เบญจเพสพุละแน่นเป๊ะเลย
นี่ก็หนังมาแย่งมันอันนี้
เมนูนี้
แน่นแล้วบ่นี่
กะหล่ำปี
อันนี้มันแน่นแล้วบ่ คือคือเพิ่นแน่นเนาะ
มันหน่อยอยู่ดิ
ไปอ่อนพุ่นไป
ใจ พี่บ่
นี่นี่นี่
นี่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 บุ้ย
พอแล้วบ่นี่
ปานปลูกเอง
เอาไหมเอาไหม นี่นี่นี่หัวนั่น
นี่นี่นี่ โอ้โหนี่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 
นี่แหละเนาะ
อยู่กับเจ้าของสวนกะหล่ำปีดึกๆหิวตัว
ดึกๆก็ได้ขายได้พี่น้องขายดีขายดี
แม่นลูกว่าผู้ได้ร้านเพิ่นกับมาบ้านนี่ เอา
เอา
สี่สิบบาทถือไปซะก่อน
ไม่เป็นไร
ไปตะแกรงรถตะแกรงรถซะก่อนเนี่ย
ถ้าไปผัดนั่นน่ะเจ้าของเป็นคนออกเม็ดให้นะน่ะ
บอก
อุเทพ
ได้แล้วสองเลยโอ้ใครมาตำชนขาน้อบาทเนี่ย
โลเม่ไปชนขาเต้า บาท
มันโอกหักมัง
ไปตีในตู้ไป
มันอกหักตอนเถ่ามังเดี๋ยววัตถุดิบมาเลยพี่น้อง เพื่อนๆครับได้วัตถุดิบมาแล้วหัวโอ้หัวแน่นมากเลย เนี่ยกะหล่ำ ของยายไม่หมวยนะฮะ
เราจะเห็นของมียายแดงหัวใหญ่
บอก ไม่ได้แดงเลย
แดงเค้น
เจอจิพัดใช่อันไข่สับอันหมูสับ
พัดใส่หมู
กะหล่ำผัดหมูฮะมันเราไม่ทำเป็นกะหล่ำผัด พริกเกลือนะอยู่กับครูเทวนะครูเทวก็ โสดร้านค่อยกับพี่น้อง มันโสดโสดละมันอะสูงสูงน่ะยืนอยู่นั่นน่ะ <laughs> มันก็เกลือหมูเกลือหมาไปให้อาหารหมูให้อาหารหมาไป นี่แหละ อ่ะเตรียมวัตถุดิบ
มักไปเลยเด้หมูนี่มัก
เอาหมูหมักแล้วบ่
หลายมือพุ่น
หมูนี่หมักเป็นหมูสันสันแดงเนาะหมูหมูแดง
หมูรสจัด
หมูรสตาลนั่นล่ะ โอ้เพิ่งบรรยากาศด้วยพี่น้องเนาะ มืดตึ๊ดตือ อ้นอัวบ้านเพื่อนเหมือนเดิมกับรถอีสีเทาคู่ใจลุงเทา มืดตึ๊ดตือเลย
แซ่บบ่เนาะกะหล่ำนี่เนาะ
ว่าของเสียบนั่นแหนแนนตันอยู่แขนอันตันอยู่แนนกับแนน หั่นกะหล่ำนะพี่น้อง เพราะที่จริง อืมบัดสิสิเฮ็ดอัน อะไรนั่นน่ะ เอาความนัวจากมะเขือเทศ อันนี้ก็ปลูกเองนะ ให้โลตัสปลูกให้ โอ้ย มันจะต่างกันกับไอ้ผัดกะหล่ำ ผัดอะไรนะพี่เทพผัดกะหล่ำไอ้เปิดไฟก่อนนะเพื่อน ปั๊บปั๊บ ใช้ไฟอ่อนนะ เราต้องทำให้หมูมันสุก ถ้าผัดกะหล่ำทั่วไปเนี่ยก็จะไฟไฟแรงตุ้มเลยอันนี้มันมีหมูมาเกี่ยวด้วย กะหล่ำใส่หมู
ไปแน่นอน
อุตส่าห์
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย อะไร
บรรยากาศเก่าๆใช่อ้อยๆไปนะห้องบ่เด้ไปนะห้องบ่เพื่อน
ผู้ใดผู้ใด
พี่อ้อย
บ่มันจะไปเดี๋ยวว่า ขี้แดงน้ำเนาะ
อ้อยอยู่ร้านนี่นะ
โอ้ผัดไปคุยกันไปพี่น้อง เราจะเป็นคู่แข่งช่องคุณติงตังนะ คุณติงตังทำอาหารนางเดียวนะ อ่า บุค่อยเห็นว่ากินมันแล้วอีบูดกินก้อนละพี่น้องเอ้ยบูดเอ้ยกินมันอิ่มแล้วเจ้าเด้อ บูดกินก้อนละคุณ บูด คักหลายนั่งบูด รสดีนะ ปรุงรสหมูไปเลย กะหล่ำที่หลังเพราะกะหล่ำสุกง่าย ซอสฝาเขียวขาดไม่ได้คู่ครัวไทย ขาดไม่ได้ก็ความหวาน ความหวานใส่นิดๆหนึ่ง อันนั้นก็ไอ้ทักระ ใส่หน่อยเดียวคือใส่หน่อยแวบๆเลยนะ หลอกนะ
บ่ใส่
ใส่แวบๆเหลือหลอกกันเด้
เอาแต่จิบ่ใส่หลายนะ
อืม อ่า เอาความนัวกลับไป tomato tomato มะเขือเขือโอ้ยมะเขือเทศ ใส่น้ำซุปลงไปนิด
เติม
ๆเติมน้ำหลายเกินไปละมั้ง
เอามาเผื่อไว้
บ่ แห้งๆเนี้ยยังแซ่บ
เอาไว้ซื่อๆก็ได้ไปคิดทำเล่าเด้อ บ่ได้คืนน้ำมันก็บ่ได้ติดต่อต่างหาก
ว่าออกเทปออกเนี่ย กะหล่ำลงไปให้กะหล่ำสลบจบ ผัดกะหล่ำใส่หมู กะหล่ำผัดหมู
มันบ่มีเกล็ดมันก็เข้า
โอ้ ต่อด้วยน้ำพริกกะปิ เพิ่นบอกว่าผัดกะหล่ำใส่หมูนี่ต้องใส่น้ำพริกกะปิด้วย ปี อันนี้ก็ปลูกเองนะอยู่ในสวน สูตรเร่งรัดนะเนี่ย สูตรเร่งรัดเลยนะเนี่ยออกคลิปดิ
มันบ่ได้ร้านบ่เขาบอกว่าของงานเลยนะ
อืม พอละมั้งเทพเนี่ย มันสรุปแล้วเนี่ย สุกเกินไปก็หยาบนะ
แม่มันเหลือน้ำเหลือเหลือซอสหอยได้ที่มาบ่
พอดีละมั้งเนี่ย
ที่น้ำมันเหลือซอสหอย นะไหม
ตากล้องไอ้ตากล้องมาผัดเนาะ เรียบร้อยพี่น้องแซ่บหอม ผ่าน ซอสหอยอย่าไปใส่ปวดขา
เข้าไป
อีหลี
เฮ้ย
พี่น้องคั่วบ้านๆเอาเด้อ กะปิเพิ่นก็ออกใหม่เด้อพี่น้องมันเหมือนเนาะ ตำน้ำพริกกะปิเด้อพี่น้อง ง่ายครับ ใส่กะปิลงไปหรอปะเนี่ย
ไปแล้ว
ใส่กะปิลงไปสามช้อนง่ายๆสไตล์ลุงเทพ มะนาว โบ ขูดชู ว้ายพี่น้องอย่าไปเฮ็ดตามเด้อขูดจังซั่น
ยังไม่ใช่ตอนขูดยังไม่ใช่ครับ
เออ ข่อยตัดออกดอก เอาใส่นะสูตรนี้ใส่น้ำร้อนซะบ่
น้ำอุ่น
อ๋อสูตรนี้ใช้น้ำอุ่นนะเพื่อน มะนาวน้ำอุ่นแล้วก็ กะปิพริก กระเทียมแล้วก็ปรุงรสความหวานด้วย น้ำตาลและสูตรขูดไอ้รับมีดเมื่อกี้นี่ แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะน้ำตาลสองช้อนหนึ่งช้อน แล้วแต่ขาดไม่ได้ก็คือ ทาการะ ทาการะลงไปเนี่ยจบเลยน้ำพริกกะปิง่ายๆสไตล์สอทอเทพ
เดี๋ยวแบบน้าครับ
อ่ะไปกินน้ำกันนะพี่น้องได้บาทนี้นะ หิวเข่าได้บาทนี้ ได้พี่น้องบาทนี้โอ้ อ้าวยังห่อนอยู่ตัวนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยกินข้าวฮะน้ำแข็งน้ำกันเด้อพี่น้อง จ้า กินข้าวกับยายเด้อพี่น้อง แซ่บวันนี้เป็นกินเป็น ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยกับ
มันไปกับบ่มาจะคนหนองมันเนี่ย
เชฟเทพนะ
น้ำแกงขี้แกงขี้
แล้วก็แม่ป้านะครับเทพไม่รู้ไปไหนอันนี้ผักแว่นนะพี่น้องเด้อ อาหาร ผักอีสานเฮาเด้อผักแว่นหากินยากเด้ แกงกินเลี้ยง
น้ำหายามันมีอย่างไร
หลายอย่าง
รับไปเบิดอ่ะ
นะ ครับ
รับไปเบิด
ครับทำกัน
หนึ่งไม่ใช่สอง
Stop.